น้องเห็นแม่ยัง
แล้วพี่ชิวเห็นยังอ่ะ
ยังอะ
น้องก็ยังไม่เห็นแม่เหมือนกันละเนี่ย
เอาเป็นว่าถ้าเห็นแล้วอะบอกพี่นะ
ได้พี่ชิว พี่ชิวพี่ชิวแม่มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ตกใจหมดเลย มาทำอะไรกันเนี่ยไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลย
แม่จะไปไหนหรอ
ใช่แม่จะไปข้างนอกใช่ไหม
ใช่ไปข้างนอกแล้วพวกเรามีอะไรกันอะ
ไม่มีไรทำเฉยๆ
ใช่แม่ซื้อขนมมาฝากพวกเราไว้นะเยอะๆเลย
ได้ เออแล้วนี่น้ำขิงกับชีต้าไปไหนเนี่ย
สงสัยไปเดินเท่ๆอยู่แถวนี้มั้ง
Uh. Yeah. Uh, pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did.
เหรอต้องเดินที่เท่ด้วยเหรอเดินธรรมดาไม่ได้เหรอ เออว่าแต่เราสองคนอะมีพิรุธนะเนี่ยมีอะไรปะเนี่ย
ไม่มีอะไรแม่นะนะไม่ชิวนะ
ใช่ไม่มี ไปแม่ไปเลยซื้อขนมมาฝากกันนะแม่
ไปเลยแม่
ขอเยอะๆเลย
ได้แม่
เด็กพวกนี้ทำไมชอบทำตัวแปลกๆจัง
You asking where we been, huh? I don't know where to begin, huh? All this dirt on my skin. I just came here to win. I'm more than a man.
เฮ้ยชิต้าแม่ เฮ้ยทำไงดีอะ
เออทำไงดีอะ เฮ้ย
ชิต้าอยู่นิ่งๆไว้นะอย่ากระโตกกระตากโอเคโอเค
สองคนไปไหนกันมา
เออเปล่าแม่เมื่อกี้เดินเดินอยู่แถวเนี้ยไปไปหน้าปากซอยมาเดินเดินเออขิงขิงกับชิต้าเดินเดินเฉยๆอะ
เดี๋ยวเจ๊ไหนบอกอย่ากระตกกระตากไง
เจ๊กระโตกกระตากไปเหรอ
โอ้นี่เดี๋ยวหนูจัดการเองแม่หนูไปกินก๋วยเตี๋ยวไปตรงนู้นนะหนูก็ค่อยเดินมาเนี่ยมากับเจ๊อะไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นมาหนูกินหมี่เหลืองเจ๊กินหมี่ขาวไป
ชิต้า เจ๊ว่าโลกไปชิต้า
อะไรแล้วก็
อะไรของพวกเราสองคนเนี่ยเลิกลากเลิกลากกัน สองคนอะ มีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีอะไรจริงๆ
ใช่แม่ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยไปเร็ว อ่ะได้แล้วเมื่อกี้อ่ะเจอแม่ด้วย
ดีนะเพื่อเราอะมืออาชีพไม่โดนแม่จับได้ไม่มีคนกระตุกกระตากเลย
อืมเหมือนพี่กับน้องเลยตอนเราต้นทางให้อ่ะไม่มีพิรุธเลย
ใช่ไม่มีพิรุธสักนิด
อย่างเงี้ยมันก็บ่งบอกแล้วว่าพวกเราอ่ะมืออาชีพ
หยุด รู้แล้วว่ามืออาชีพอ่ะทำได้ยังอยากกินแล้วเนี่ย
ปะลุย
อืม
หัวเราะหน่อยก็ไม่ได้ นิดหน่อยเอง แค่เนี้ยเห็นในงานวัดอ่ะเขาก็หมุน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 แล้วก็กลายเป็นไอติมแล้ว พี่ชิวหมุน
จัดการเลย
ได้เลย
จัดการเลยพี่ชิว
เอ้ามันมันไม่เป็นไอติมอ่ะ
เจ๊ทำผิดวิธีหรือเปล่า
นั่นดิขี่ทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอก
หรือว่าใส่น้ำแข็งน้อยไป
นั่นดิเติม อาชิต้าใส่เลย
เอ้าไม่เป็นไอติมอีกแล้วอ่ะ
ทำยังไงอ่ะพวกเราทำไม่เป็นอ่ะ
ให้แม่มาทำได้ไหม
อืม
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นอะ
ยังไงอ่ะแม่ก็ต้องรู้อยู่ดี
เฮ้ยแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
อ้าวทำไมมานั่งกลางถนนเนี่ย
เริ่มเลยจะบอกแม่
ใช่แม่
มีอะไรแม่ว่าแล้วว่าพวกเราอะมีพิรุธมีอะไรว่ามา
ตามมานี่เลยแม่
ใช่แม่
อ๋อ ที่พวกเราเลิกลากเลิกลากเนี่ยเพราะไปซื้อเครื่องทำไอติมหลอดมาเนี่ยนะ
เอาขิงเนี่ยออกว่าไม่มีพิรุธไง
เขาไม่มี
ไม่มี
พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่ต้องพูดเลย มีพิรุธกันทุกคนแม่ว่าแล้วอ้าวแล้วนี่เครื่องมันเป็นอะไรเนี่ยทำไม
มันไม่แข็งอะแม่
แล้วเราทำกันยังไง
ก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั่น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 อะมันก็ไม่เป็นอะ
ใช่แม่
แล้วใส่เกลือป่ะ
ไม่
เอา มันต้องใส่เกลือด้วย มาเดี๋ยวแม่ทำให้ดู
แม่ใส่เกลือไปแล้วมันไม่เค็มหรอ
เออ นี่พวกเราไม่รู้เลยเหรอ การที่เอาเกลือนะใส่ลงไปน้ำแข็งอะนะ มันไปผสมกันให้มันเกิดปฏิกิริยาให้น้ำแข็งมันละลายช้าลง
อ๋อ
เฮ้ยได้แล้ว
ทำไอติมหลอดแค่เนี้ยจิบจิบเมื่อก่อนอะแม่เคยขายมาก่อน กินเลยสิเด็กๆ รออะไรล่ะ เดี๋ยวก็ละลายหรอก
อืมชื่นใจ
ทุกคนคะ ถ้าใครอยากกินไอติมแบบนี้ แม่แพนแนะนำให้ไปซื้อเขากินเถอะค่ะ ง่ายกว่า
แม่หนูขออีกทีจะหมดแล้ว
ขออีกขออีก ขอสีแดงขอสีแดง
เฮ้ยหมดแล้ว
อะไรอะไร
ขอมากขออีกขออีก อืมเออ